สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็พอดี พา ภรรยามาโรงพยาบาลนะครับ ผมก็เลยปลีกตัวออกมานะฮะมาหาเถาวัลย์ หาของมงคลต่างๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะดูดิ คือเส้นนี้ฮะสวยๆเลย แต่ไม่รู้จะมีไหมต้องหาไปเรื่อยๆรอค่าเวลาเผื่อได้ค่าน้ำมันรถมั่ง นะครับ แต่ที่แน่ๆเจอมันลุมแล้ว ขับรถผ่านเห็นแล้วมันลุมกิ่งเบ้อเร่อเลย นะครับกาฝากมะรุม สดสดเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวดูตอนกลับ เดี๋ยวค่อยแวะ บ้านนะฮะ ของเอ่อ เอ่อ คนเอ่อมุสลิมนะครับอิสลาม นะครับผม ก็ดูพูดผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับ ยังไงก็คนไทยเช่นกัน ก็เนี่ยดูได้เลย พอตอนนั้นผมเคยมาได้ที่นี่แหละ ตรงจุดนี้แหละ ได้ชิ้นหนึ่งผูก ไม่รู้จะมีอีกไหมเผื่อจะเจอมั้งเปล่า นะครับก็ดูกันไป ก็ใครชอบสนใจก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเห็นแล้วว่าดีนะฮะมีความรู้หรือว่าขายจริงส่งจริงแล้วถูกใจ ฝากแนะนำต่อด้วยนะครับ ฝากแนะนำต่อด้วย จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม กลมๆม้วนๆ ดูเดี๋ยวเลื้อยขึ้นไปงั้น พอดีช่วงนี้ผู้ช่วยไม่อยู่ด้วยนะครับ ผู้ช่วยไปเที่ยวอยู่ยังไม่กลับ นี่ถ้าเห็นอยู่สูงแล้วเราจะขึ้นเอาไงวะ <laughs> ยังนึกอยู่เลย แต่ถ้าอย่างเงี้ยพอขึ้นได้เราแต่ถ้าเป็นต้นตรงๆปีนไม่เป็นด้วย นะครับ มาดูด้วยกันเลย ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนะแต่ถ้าไลฟ์สดแล้วผมเอานำลง YouTube อะไรไม่ได้ไง ทำไม่เป็น นะครับ เก้าไม้มงคลกาฝากของที่ธนสิทธิ์นะครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับผม ก็ดูกันถ่ายได้กี่นาทีก็จะให้นานที่สุดอะนะครับให้ได้โพสต์ได้ด้วยถึงนานแล้วต้องโพสต์ได้ด้วย ส่วนท่านไหนชอบกาฝากมะรุม เห็นม้วนๆใช่ปะ เดี๋ยวนะ นั่นนะข้างหน้าตรงกลางใช่เปล่า เห็นม้วนๆเนาะ อยู่ไกลเกินด้วยนะนะ เห็นไหมครับเป็นตุ่มๆเลย สุดแล้วเนี่ยไม่รู้มองใช่ไหมไม่รู้ ต้องดูกัน นะครับ เห็นเป็นก้อนกลมๆ ก็ ดูเส้นใหญ่ๆเลยนะเถาวัลย์ ถ้าพบก็คงจะชิ้นสวยแหละเหมือนที่เคยเจอแหละครับ คงผูกแน่นตุ๊บๆอย่างเงี้ย ผูกรัดชับๆใครชอบเออกาฝาก มะลุม นะครับ โอ้แต่เมื่อกี้เห็นแล้วกิ่งใหญ่มากแต่ต้องเข้าไปคุยเจรจานะครับ ขอ ครั้งก่อนได้ตรงนี้ จำได้เลย นะครับ อันนี้อยู่ริมถนนด้วยนะฮะเนี่ยริมถนนนะครับ ป้องทองพญาป้องทอง นะครับเนี่ย พญาป้องทองเห็นไหมฮะเป็นป้องเลยเนี่ย เห็นไหมครับ พญาป้องทอง ลูกค้าท่านไหนชอบสนใจก็บอกได้นะครับ เอ่อตอนนี้ห้านาทีละห้านาทีสามสิบวินาที นะครับหกนาทีก็พอแล้วถ่ายนะ นะครับ ใครชอบก็ขอให้ติดตามไว้ ช่วงไม่รู้กี่โมงแหละเดี๋ยวกลับอ่ะรับ ภรรยากลับจากโรงพยาบาลนะครับก็แวะเข้าไปคุยขอกาฝากมะลุม นะครับผม แต่กิ่งใหญ่มากเห็นแล้วเป็นพุ่มเบ้อเร่อเลย กาฝากมะลุม โอเคขอถ่ายแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เดินหาสะดวกหน่อยนะครับ เดินหาไปเออหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเธอถึงจุดตรงนี้ก็มาเอารถเอารถเสร็จแล้วขับหาเรื่อยๆ เพราะตรงนี้เส้นนี้เยอะฮะเถาวัลย์เส้นใหญ่ๆทั้งนั้น ฝั่งนู้นก็มีแต่ไม่รู้ข้ามไปยังไง เส้นใหญ่สวยเลยขนาดดีเลย ผมบ้างแจ๋วครับผมบอกได้เลย โอเคขอถ่ายเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอเดินหาต่อก่อนนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธรรมสิทธิ์ขอบคุณครับ สนใจขอให้กดติดตามไว้ครับ ไม้มงคลไม้กาฝากนะครับ ก้าวไม้มงคลกาฝากเถาวัลย์ผูก นะฮะ พญาป้องทอง เส้นผมนางไม้เครือเขาหลง นะครับ เน้นสายเมตตาฮะค้าขายนะครับแล้วเน้นสายนี้นะฮะ ของป่าของแท้ของธรรมชาติล้วนๆนะครับผม แล้วการความแท้ <coughs> ดูเดี๋ยวเบลอเลย ดู เห็นไหมครับนั่นนะ อืม ครับโอเคขอบคุณมากครับกี่นาทีแล้วแปดนาทีเก้านาทีเดี๋ยวลงโพสต์ไม่ได้ยาวเกิน ขอบคุณมากครับ